เติ้ลจริงๆวันวันวันนี้มีข่าวร้ายของวงการบันเทิงก็คืออาแอดสมบัติเสียชีวิตส่วนตัวพี่เติ้ลเห็นว่าคุณแม่สนิท
ครับ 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 ก็จริง ๆ แล้ว เอ่อ อ่า ต้องเรียกว่าลุงแอ๊ด จริง ๆ ต้องเรียกลุงแอ๊ดนะครับ ลุงแอ๊ดนี่ก็คือเราตอนเด็ก สมัยเด็ก ๆ ก็เราก็เคยแบบเดินผ่านไปผ่านมาในกองถ่าย แล้วก็เคยเจอท่านนะครับ
ค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
เอ่อ ถือว่าเป็นบุคคลสำคัญในวงการบันเทิงเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เราก็เติบโตมา เพราะว่าคุณพ่อเองก็เป็นเพื่อน เขาจะมีแก๊งเพื่อน ไม่แน่ใจว่าชื่อกลุ่มว่าเพื่อน ยี่สิบห้า หรืออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ซึ่ง ซึ่ง ซึ่งเราก็เคยได้ฟังเอ่อ
ค่ะ
คุณพ่อแล้วก็ เอ่อ ลุงแอ๊ด สมบัติเนี่ย เขามี เขาเป็นเพื่อนกัน อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็น
ค่ะ
เคยเจอกันบ้างครับ เวลาแม่เขามีมีตติงกินข้าว อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
อืมนานแล้วตอนเด็ก
ก็คือจะเป็น
ๆ ครับ
สมัยเด็กๆเราภาพจำก็คือลุงแอดก็จะแบบอยู่ในวง
ผลงานจำของสำหรับพี่เติ้ลคืออะไร
เอ่อ ภาพจำของลุงแอ๊ดเนี่ย จริง ๆ แล้วมีช่วงหนึ่งที่เราได้มา เอ่อ ได้มีโอกาสนะครับ ได้ ได้ ได้ทำ เขาเรียกว่าทำงานเกี่ยวกับหนังของอาดอกดิน กัญญามาร
ค่ะ
แล้วก็ได้ดูหนังของ เอ่อ ลุงแอ๊ดหลายเรื่องนะครับ
ค่ะ
หนึ่งในนั้นที่ผมชอบมากก็คือสิงห์สำอางนะครับ
อืม
ก็ ก็เป็นหนัง หนึ่ง เรื่องที่ชอบมากครับผม
ค่ะเหมือนตอนปีนี้คนใน
อืม
สูญเสียคนวงการที่แบบบุคคลสำคัญไปค่อนข้างเยอะ
วงการบันเทิงสูญเสียค่อนข้างเยอะ และในวงการภาพยนตร์ทีวีอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ
อืม ครับ ก็จริง ๆ แล้วก็ลุงแอ๊ดนี่ถือว่าเป็นไอคอนของหนังไทยนะครับแล้วก็เป็นไอคอนของพระเอกตัวจริงนะครับ
ค่ะ
เอ่อ แม้กระทั่งอายุ แปดสิบ แปดสิบ แล้ว แปดสิบห้า นะครับ ท่านก็ยังดูดี แล้วก็ยังดูเป็นพระเอกอยู่นะครับ ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับ เอ่อ ครอบครัวเมทะนีด้วยนะครับ แล้วก็ขอครอบ
ค่ะ
ขอแสดงความเสียใจกับ เอ่อ คนในวงการด้วย เพราะว่าเราได้สูญเสียบุคคลสำคัญ แล้วก็เป็นบุคคลต้นแบบหลาย ๆ เรื่องนะครับในวงการบันเทิงไปอีก หนึ่ง คนนะครับ ก็ เอ่อ ครับ <chuckles> ครับ
พี่เติ้ลมีคำไว้อะไรหรืออยากจะฝากถึงอะไรครอบครัวน้าแอ๊ดหรือมีอะไรจะพูดเป็นครั้งสุดท้ายฝากถึงถ้า
ก็จริง ๆ แล้วอยากให้ทุกคนนะครับ เอ่อ ในวงการบันเทิงนะครับ อยากให้ดูลุงแอ๊ดเป็นต้นแบบนะครับ ก็คือการทำงานตั้งแต่ชีวิตของลุงแอ๊ดที่เข้ามาทำงานตั้งแต่เริ่มแรกนะครับ จนถึงวันสุดท้ายนะครับ เขาก็ยังเป็นบุคคลสำคัญในวงการบันเทิง เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ ก็ขอให้น้อง ๆ รุ่นใหม่ที่เข้ามาในวงการบันเทิงมีความอดทนนะครับ หลาย ๆ คนจะได้เห็นว่ากว่าเขาจะมาถึงตรงนี้ไปตามประวัติได้เลยว่าว่า
ค่ะ
ว่าการทำงานสมัยก่อนเป็นยังไงจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ ก็ขอให้ลุงแอ๊ดนะครับไปสู่ภพภูมิที่ดีนะครับ แล้วก็ไป เอ่อ สร้างความสุขอยู่บนสวรรค์ครับ
ถามถึงน้องมียาบ้าง
ครับ
ยังให้ใบหวยแม่นนะ
เออ ได้ถามเรื่องนี้
ยิ่งโตยิ่งแบบ
ครับ ก็
ให้โชคคุณพ่อค่อนข้างจะเยอะมาก
ก็จริงๆก็ถูกหลายงวดนะ <laughs> จริงๆก็ถูกหลายงวดนะ
<laughs> หลายงวดมาก เออ
เออ แต่ว่าก็ตอนนี้ก็โตแล้วครับ แล้วก็มีความคิดของตัวเองมาก แล้วก็เขาเริ่มได้ทำกิจกรรมอะไรหลายๆอย่างเยอะแยะมากมาย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีความสุขชอบไปเที่ยวกอง เอ่อ มีบางวันก็บอกว่าพ่อคะ หนูว่าอีกสามปีหนูจะเล่นละครแล้วค่ะ
เฮ้ย
ว่าทำไมลูก ทำไมเราก็ถามว่าทำไมหนูอยากเล่นละครล่ะ
เออ
ก็หนูร้องไห้เก่งไง
เออ น่าจะได้คุณพ่อหรือว่าใครมานะ
<laughs> น่าจะได้คุณย่าครับ
ได้คุณได้คุณย่า
นะครับจากต้นตระกูล
แล้วพี่เติ้ลในสายตามองลูกคิดว่าผ่านไหมครับสำหรับบทดราม่า acting ร้องไห้ของน้อง
ยังอะ <laughs> คือจริงๆแล้วคนทำงานน้องๆเด็กๆนะที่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 เราได้เคยร่วมงานด้วย
ยัง
เอ่อ สี่ขวบก็เคยมาแล้ว ห้าขวบหกขวบก็เคยมาแล้ว
ก็แฝด
ก็ต้องมันเหนื่อยอ่ะ เราก็ไม่อยากให้ลูกเรามาเหนื่อยขนาดนั้น
อืม
มันต้องมีความรับผิดชอบสูงมาก
มียา ค่ะ
ไหนจะต้องนอนดึกอีกอะไรอีกอะไรอย่างเงี้ย
เออ มียาตอนนี้กี่ขวบแล้วคะ
ตอนนี้จะห้าขวบครับ
ค่ะ
แล้วก็ เอ่อ เขา ถ้าเขากำ ถ้า ถ้าจะให้เขาเล่นเนี่ย พ่อต้องไม่กำกับ
อ๋อ เป็นให้คุณ
ต้องเป็นคนอื่นทำกำกับ เพราะว่าไม่ฟังแน่นอนครับ
เอ่อ เอ่อ พักหลังให้ให้โชคบ่อยนี่มากสุดเท่าไหร่พี่เติ้ลตอนนั้นรางวัลรางวัล
ถูกวันที่หนึ่งเลยนะ
รางวัลที่หนึ่งใช่ไหม
เออ
อ๋ออันนั้น อันนั้นไม่เกี่ยวครับ อันนั้นคือ เอ่อ
แม่เขาโชคดีเอง
แม่เขาโชคดี
แม่โชคดีเองครับ
แต่ตัวน้องมียาที่ให้นี่ให้เรื่อย
หลังๆก็ให้ไม่ค่อยถูกแล้วครับ
เออ
หลังๆก็ให้ไม่ค่อยถูกแล้ว
แล้วมีคนมาขอเยอะไหมครับ จะมาถามตัวเลขจากเรา
เอ่อมีครับ
ๆเออ
อะไรเงี้ย
มีมี มี มีคนมาถามเขาเองไม่มาถามเรา
อ๋อ
อืม
อืม
แล้วเขาก็ให้ไป
อ๋อ
แต่จะถูกไม่ถูกก็ว่ากันอีกที
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
โอเค
อันนี้มัน
โอเคค่ะ
ครับ
อยู่ที่ดวงแล้วครับ
<laughs>